ได้ ต้อพาทุกคนปั่นจักรยานเนาะค่ะ ปั่นจักรยานมาหาเก็บผักเนาะค่ะ แถวทุ่งนา บรรยากาศแถวทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ ดูวิวข้างทางค่ะทุกคนจ๋า วิวข้างทาง โอ้โห ดอกไม้งามมากค่ะ งามอีหลี เรามาหาเก็บผักนะคะมื้อนี้ วันหยุดค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกค่ะ ดูค่ะ ทุ่งนา นี่ค่ะ สวีเดนจ้ะ เมืองสวีเดนจะเป็นเมืองที่เลี้ยงม้าหลายที่สุดนะคะ เพราะว่าเพิ่นแข่งม้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็เมืองที่ต้ออยู่นี่สิเป็นเมืองที่แข่งม้าทุกอาทิตย์เนาะจ้ะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนสิแข่งม้าใหญ่ สิเป็นแข่งม้าใหญ่เนาะค่ะ แบบว่าทั่วประเทศเขาจะมาแข่งกันตรงที่เมืองต้ออยู่เนาะค่ะ ทั่วประเทศนะคะ มันสิเป็น เพิ่นสิเป็นการแข่งใหญ่เนาะค่ะ ช่วงหน้าร้อนสิมีมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิแข่งใหญ่ที่สุด แล้วก็ทั่วทุกแห่งของประเทศเนี่ย ที่เพิ่นมักแข่งม้า เพิ่นก็สิมาแข่งที่เมืองของต้อเนาะจ้ะ เมืองต้อก็สิมีม้าหลายที่สุดเลยเนาะจ้ะ ประเทศสวีเดนสิมีม้าหลายที่สุด เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงม้าไว้แข่งเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นชอบสัตว์นำแหละค่ะ เกือบจะทุกบ้านนะคะ ที่อยู่ตามบ้านนอกชนบท เพิ่นก็จะมีม้าเลี้ยงไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก กำลังกินหญ้า หนุบๆ เลย สวยงาม เอาบรรยากาศให้ทุกคนดูเนาะค่ะ ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กมันเข้าไปในพงไม้เฮ็ดหยังตัวเล็ก ไล่แมงติ แมงตอมเพิ่น เพิ่นเลยเข้าไปในป่าจ้ะ น่ารัก ค่ะทุกคน ต้อก็พาทุกคนมาดงผักกูดนะคะ ปั่นจักรยานมาถึงดงผักกูด จริงๆ อ่อนๆ จังซี่ก็กินได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง จริงๆ อ่อนๆ ซี่ก็กินได้เนาะจ้ะ เอาไปกินได้ ใครก็เอาอยู่จากช่องแข็งมากินดูค่ะ แต่ต้อมีเซอร์ไพรส์ก็นั่นเนาะจ้า ต้อเดินมาดูเนาะค่ะ เดินมาดู แล้วต้อก็จะพาดูตรงใจกลางของเขายังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เรายังได้ผักกูดอ่อนๆ ได้กินอยู่จ้า แต่ก็บ่อวบ แต่ก็พอได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเราจะเอาไปกินเนาะค่ะ ถ้าจะหานะคะ นี่ค่ะ อู้ โชคดีจังพี่น้องค่ะ ได้ใจผักกูดแล้วค่ะ ได้ใจผักกูดแล้ว ต้อสิหาเก็บใจผักกูดเนาะค่ะ จังบ่ได้เอาออกมาจากช่องฟรีซเนาะค่ะ จริงๆ เก็บยอดอ่อนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาไปกินได้เนาะค่ะ ยอดอ่อนจังซี่จ้า นี่กำลังขึ้นใหม่ก็มี ยังเหลือ ยังเหลือให้เราเก็บอยู่ บ่น่าเชื่อเนาะค่ะ ว่าผักกูดสิยังให้ได้เก็บอยู่เนาะจ้า โอ้ ตรงนี้ยังงามอยู่เลยจ้า เบิ่งนะคะ โชคดีนะคะเนี่ย ที่แวะเข้ามาได้ปั่นจักรยานมาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ยังมีผักกูดให้เราได้เก็บอยู่เนาะค่ะ อย่างนี้อร่อยค่ะ ก้านอย่างนี้อร่อย ยังมีให้เก็บอยู่เด้อทุกคน นี่ค่ะ ผักกูด โชคดีที่มา ต้อบ่ได้ถือถุงเข้ามานำเนาะจ้ะ ต้อกะสิเอาวางไว้ก่อนเนาะ โชคดีที่เข้ามาดูเนาะจ้ะ แล้วก็ยังมีผักกูดให้ทุกคน ให้ FC ทุกคนได้เก็บได้เบิ่งกันอยู่เนาะจ้า เพราะว่าเขาต้นสูงใหญ่ขนาดนี้แล้วนะจ้า เบิ่งแน่ ต้นสูงใหญ่ท่วมหัวแล้วจ้า เป็นดง ดงผักกูดนะคะ แต่ว่าก็มีให้เก็บอยู่เนาะจ้า ได้สดๆ ไปกินอยู่อย่างอร่อยๆ ค่ะ ต่อไปนี่ ปีต่อไปถึงใบมันสิยาวจังซี่ ต้อกะสิมาหาเก็บได้แล้วนะจ้า เพราะว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะทุกคน ว่าเขายังมีให้เราเก็บไปเรื่อยๆ ใจกลางก็ยังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยังมีหลาย เข้ามาดูก็สิบ่ฮู้เลยเนาะว่ามีผักให้เก็บอยู่เนาะจ้า นี่ค่ะ นี่จ้า เวลาเฮาเบิ่งเสีย มันมีอยู่แหม มีให้เราเก็บได้อยู่ได้กินอยู่ มีผัก จ้า ค่ะ ทุกคนค่ะ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ เบิ่งนะจ้า บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้ผักกูดเนาะจ้า ถึงหน้านี้แล้วก็ยังมีผักกูดให้เก็บอยู่เนาะจ้า เบิ่งนะค่ะ ดูค่ะ ต้อยังได้ผักกูดหลายเต็มอยู่เนาะจ้า บ่ได้เอาถุงเข้ามา แต่ว่ากะพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะค่ะ เบิ่งแน่ ต้นผักกูดสิสูงมากแล้วค่ะ สูงสุดๆ แต่ว่าถ้าเฮาสิเก็บเอายอดที่อ่อนๆ ก็ได้อยู่ค่ะ แต่แบบว่ามันเบิดหน้าผักกูดแล้วนะคะ แต่ว่าเบิ่งนะคะ ความสูงของต้นเขา ที่ต้อได้เข้ามาดูค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นป่าผักกูดที่สวยงามมาก ดงผักกูดที่สวยงามมากค่ะ เราเข้ามาเราก็ได้ผักไปกินด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ดูค่ะ ได้แล้ว ผักกูดรอบสุดท้ายของปีนะคะ 2024 นะคะ โอ้ เป็นครั้งที่สองในรอบปีที่ปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน เป็นครั้งที่สองที่ต้อปั่นจักรยานค่ะ ดูค่ะ ดอกไม้สองฝั่งทาง สวยสุดๆ กลับบ้านกันค่ะ ก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะค่ะ ได้ผักแล้ว สดชื่นค่ะ สดชื่น โชคดีค่ะที่ต้อได้มาอยู่เมืองนอก เมืองนอกที่เป็นชนบทนะคะ ก็เลยใช้ชีวิตได้แบบว่า ได้แบบตอนที่ เหมือนกับตอนที่อยู่บ้านนอกเฮาสารคามเมืองไทยเฮาเนาะจ้ะ ก็เลยได้ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติที่บ่ต้องโหยหานะคะ ทุกคน ถ้าหน้าร้อนมานี่บ่ขึ้นฮอดเมืองไทยดอกจ้า คันหน้าร้อนมานี่สิบ่ขึ้นฮอดเมืองไทย สิแบบว่าอยู่ที่นี่จะแบบว่าเจริญหูเจริญตา บรรยากาศก็ดีสดชื่น ไม่มีมลพิษ แล้วก็สวยงามค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ได้แพ้เกสรดอกไม้แล้วเนาะค่ะ ก็สิแพ้หญ้านิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ แต่ถ้าฝนตกลงมาล้างสระบ่อยๆ ต้อกะบ่มีปัญหาเนาะค่ะ แต่ว่าต้อกะยังใส่ปิดจมูก ปิดตาอยู่คือเก่าเนาะค่ะ กันไว้ก่อน เพราะว่าตกกลางคืนมาเฮากะบ่ค่อยได้นอนเนาะค่ะ แต่แบบว่ากะออกได้ บ่คันหูคันตาเป็นตาตายคือตอนเกสรดอกไม้ออกเนาะค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ มานี่จ้า